สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้เราก็มาดูตลาดโคกระบือ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะครับผม เราไปดูกันว่าเขาซื้อขายกันยังไง ไปเลยครับ แม่ลูกคู่นี้เขาเขาขายแล้วนะครับ เห็นว่าขายสี่สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดก็คือสี่สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ สวยครับ
เออถอน
ร้อยบันไดครับเนี่ย
คู่นี่บ่ครับ
ครับ
คู่นี่มันเท่าไหร่มัน อยากสี่หมื่นแล้วครับ
สี่หมื่น
ครับสี่หมื่นครับ
ตัวแม่ตัวผู้ครับ
เถิกทั้งคู่ครับ
อ๋อเทิกทั้งคู่
อันนั้นแม่คู่ทั้งคู่เหมือนกัน
อ๋อนี่แม่ทั้งคู่
ครับสี่นี่คือสี่ ฮะ ราคา
งามเนาะ
อันนี้ไอ้สี่หมื่นสี่หมื่นสอง
ตัวใดตัวนี้
คู่คู่นี่ครับ
อ๋อคู่นี้ คู่หนึ่งสี่หมื่นสอง โอ้งามเนาะครับฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับ
ศูนย์แปดเก้านะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์ครับ
แปดห้าสี่ศูนย์โอเคครับขอบคุณครับ แม่ลูกคู่นี้ห้องเท่าไรครับ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามเนาะ
ครับผม
อ๋อ เจ็ดสิบสามราคาต่อรองได้บ่ครับ
ก็ต่อได้อยู่ครับ
อ๋อ สูงสูงเท่าใดตัวนี้ประมาณประมาณจากเส้นครับ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่หรอก
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ประมาณประมาณ
ประมาณประมาณละลูกมาตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
โอ้ครับ ฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับ
เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หกสองหนึ่งแปด
หกสองหนึ่งแปดพี่กัดอยู่ไสก็ครับ
เสียละพุ่มเมื่อก่อน
อ๋อเสรภูมิเนาะครับเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ดีละ แม่ม่านค้มตัวครับ
อ๋อบ่ครับ
ค้มตัว
ตัวนี้หลายปานใด ฮ้องหลายปานใดครับ
ผมอยากไอ้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับ
ตัวแม่ตัวผู้ ตัวแม่เนาะ
ตัว นะครับแม่ครับ
ท้องบ่ครับตัวนี้
ท้องครับท้อง
อ๋อ ครับห้าหมื่นอ๋อ
ผสมโต
ครับผม
ผสมโต
ห้าหมื่น ฝากเบอร์โทรไว้บ่
เอ่อศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์ครับ
แปดห้าสี่ศูนย์เนาะครับโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่มื้อนี้ก็แม่นลิ้นแม่น
อ๋อ ครับ นี่ก็แม่น
นอนนอนอยู่กันแม่น
ตัวนี้เท่าใด หลายปานใดครับ
ตัวนี้บ่ครับตัวนอนอ่าลูกขึ้นเพิ่นเบิ่งนะตัวนี้ห้าหมื่นครับ
อืม ตัวใหญ่อยู่เนาะ
เอ้ยเอ้ยลูกว้ายลุกลุกลุก
สูงประมาณเท่าใดครับนี่
ก็สิร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับตัวนี้คือกัน
อ๋อ ก็งามเนาะ อันนี้เด้ครับแม่นบ่ บ่
ลุกลุก
อืม ครับ
ยกขึ้นบัดก็มีไล่
ตัวแม่หมดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ ลุกอืมเป็นไทยรูปนี้
อืม
หยุดหยุดหยุด
ตัวนี้เด้ครับเท่าใด
ตัวนี้อยากสี่หมื่นครับต่อต่อรองกันได้ครับ
อ๋อ สี่หมื่น
ครับสี่หมื่นคุยกันได้ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ฝากเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งบ่ครับ
ครับกันเก้าแล้วครับศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เท่าใดก่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้า
ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์ครับ
แปดห้าสี่ศูนย์ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ
ครับแม่น
อืม
อันนี้ก็หกหมื่น
อ๋อ ครับ ตัวนี้หกหมื่น ตัวใหญ่เนาะ ตัวแม่ซ้ำ
ตัวนั้นหาหมื่นกว่า
อ๋อ ครับ
เราผ่านหลายคุยกันได้
อืม ครับ อันนี้คือ คือราคาบอก บอกเนาะ ก็สามารถคุยกันได้แม่นบ่ครับครับผม
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ ตัวนี้ขาย บ บอกราคาเท่าใดครับนี่
เก้าแปดครับสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดเนาะสูง
ครับ
สูงประมาณเท่าใดครับ
โอ้กะทิร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเซน
บวกอยู่ ครับ
ครับ
เพราะงัวน้อยมันงัวหัวก่อน
อ๋อ
เอาออกจากแม่มัน
ครับ ถ้ามีคนเขาสนใจฝากเบอร์ไว้บ่ครับ
ฝากอยู่ครับ
เนาะ
เบอร์หยังครับ
ศูนย์หกสี่หกสองเจ็ด
ครับ
หกสองหนึ่งแปด
ครับ พิกัดอยู่ไสน้อครับ
เสลภูมิครับ
เสลภูมิเนาะ
ครับผม
ถ้ามีคนสนใจคือว่าต้องมาขนไปเองรึว่าไปส่งครับเนี่ย
ก็แล้วแต่คุยกันได้ครับ
อ๋อ แล้วแต่คุยกันได้ มันก็อาจสิมีราคาขนส่งเพิ่มบ่ครับอ๋อ
ครับผมครับผม
ครับผม
รถส่งก็มีอยู่แต่ว่าก็คุยกันได้กันมีรถมารับเองก็ มาเอาเองก็ บ่ก็ราคาก็สิส่ำเก่าล่ะครับเพราะว่าคันเอาไปส่งมันก็มีบวกอยู่ครับ
อ๋อครับเข้าใจครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ตัวแม่ครับ
ตัวเมียตัวเมีย
เออตัวเมีย
ตัวแม่ครับ
<laughs> ครับผม
แม่สาว
สองเท่าไหร่ก่อน
สองแปดครับ
สองแปดเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
บ่ตอกดอกบ่ตอกดอก
ก็นำสมัยคือกันล่ะ
ยิงเขียวกันได้เบิ่งกันได้บ่ได้เตี้ยวเขียว
เอาได้ยินประกาศแล้วก็บอกโชเฟอร์เคลื่อนรถเลยเด้อ อ่าลงไปจอดทางด้านล่างเลยก็ได้อุดม
น้องขา
ขับลงไปทางด้านล่างเลยเด้อ
มาที่เท่าใด
ครับมองจอดบ่อึดเลยครับอ่ามีพนักงาน
เท่าใด
อ่าบอกมองเขาจอดที่นะครับ
ขายหลายปานใดครับเนี่ย
โอ้ยจะขาลอยนะพี่น้อง
อ่าถนนเส้นล่างนี่กันครับพี่น้องถอยดากเขาทา
หาหมื่นสิบ่กัน
อ่าลองกลางจะไปจอดตันกันไว้เด้อ
โอ้ย
เออดีบ่ซัวมันก็
อ่าบอกกันทุกคันทุกคน
หัวก็ได้ยี่สิบ
เห็น
ครับ
แปดมื้อ
เออเท่าใดก็สร้างหัวมันบ่ถาม
อ่าพนักงานทางด้านล่างก็มีนะครับบางที่พี่น้องก็
ที่เขาเรียนนั่นแหละเรียนนึง
อ่าขี่กายไปนะครับเนาะ
มันก็บ่เป็นตัว
บ่มีหมองเขาแล้วก็จอดสวนกันไว้เลย
หาหมื่นทั่วไปแล้วก็บ่สิ
พอแล่น
เล่มใส่
ลงโค้งทางด้านล่างนะครับตรงไปเลยครับมองจอดบ่อึดเลยครับ
ไปว่าก็น่าอายว่าอยู่ดิหาหมื่นก็ได้ นี่แต่เจ้าเดี๋ยวบ่น่าอาย
จอด
เอาแพ้แพ้เนาะหาสอง
ในแถวเดียวกันนะครับจอดเป็นแถวเป็นแนว
เดี๋ยว
ฮะ
เออเวลาออกพี่น้องก็ที่บ่ได้
พี่จะได้กัน ขายลูกพี่เจ้าของอีกกันขายพื้นมันมันยาก
กังวลเวลาออกครับ
ห้าพันเหรอ
อะไร
เอาฉะนั้นแล้วบอกพี่น้องโชเฟอร์ทุกคนครับเด้อเวลาจอดรถก็
เอาซื้อไปหาเงินเต็มไปไป
ให้คำนึงถึงผู้มาที่หลังน้ำไป
ไปเรียน
อ๋อหาเงินหายสองเจ้า
ก่อนน้ำครับ อ่าอย่าให้มันกีดขวางทางกัน
ก็อายขาดไปยี่
เว้ยฮ่าฮ่าตัวพี่บ้านพักเสียงอีสานตัว
เวลาเข้าออก
โอ
อ่าพ่วง้ไปแพ้บ่
ย
บ้านเลขที่ห้าห้าห้าตัว
มีมองออกนะครับพี่น้องบ่จอดเป็นระเบียบกัน
เดี๋ยวสิว่าแล้วตัวน้อยๆเนาะ
เอาฉะนั้นแล้วฝากบอกพี่น้องโชเฟอร์กันทุกคนเด้อ
ขอนแก่นกับอุดรธานีไม่ไกลกันหรอกก็ว่าไปถึงตัวเนาะ
เอาโชเฟอร์ทะเบียนหนึ่ง
ว่าบ่ได้
อำเภอกระนวนขึ้นไปหั่น
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ข่อยเว้าบ่เก่งคือเจ้าเนาะตัว
กับไกลหรอก
กรุงเทพมหานคร
น้อยๆ
สวยมากเลยครับท่านผู้ชมแม่ลูกคู่นี้
ไปไก่ย่างเขาสวนกวางขึ้นไปหั่นกับว่าเจ้าอุดรกับว่าตัว
ตัวน้อยๆ
สวยนะครับ
อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดกำแพงเพชร
น่ารัก
คนน่ะมันดีเบิด
ของพี่ดมน่ะ
โอ้ยรถผมนะครับเนี่ย
เอาในที่ประกาศแล้วก็บอกโชเฟอร์เคลื่อนรถได้เด้อ
เจ้าว่า
ครับเคลื่อนลงทางด้านล่างเลยครับ
ขายกัน
เอาขึ้นไปเรียนคาดว่ารถที่แมนกันนี้นะครับเนาะให้พี่น้องจอดเป็นระเบียบครับทางด้านล่างนะครับ อ่าจอดได้หลายครับ
ตัวนี้เห็นเจ้าของเขาบอกว่าสี่สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ สวยมากเลยครับ อุ๊ย จะโดนวัวเตะไหมเนี่ย สวยมากเลยครับตัวนี้ วัวขุนนะครับ
จักบาทว่าไปราคา
ไปซื้อให้ขายอ่ะ
แม่ลูกนี่ขายเท่าใดแล้วครับ
ห้าหมื่นพนักงานขาย
ห้าหมื่น อ๋อ มาจากไสล่ะครับ
มาจากตำบลโนนตาล
อ๋อครับ
เอียดเท่านี่ล่ะ
อ๋อ มีเบอร์โทรบ่ล่ะหามีผู้ที่เขาเบิ่ง YouTube สนใจอะครับ
เดี๋ยวจำบ่ได้
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ ห้าหมื่น แม่ลูกคู่นี้ห้าหมื่นนะครับท่านผู้ชม
เอามันเดียมดีพอดอกกล้วยแต่มันบ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ได้ตัวแม่นเขาจะว่าหาหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
อ๋อ
มาเลย ห้าพัน
เออมีเวลาให้กัน
ให้รู้แล้ว
อืม
มาเลย
ขายขายไป ขายเกินหลาย
ก็ให้กันก็ได้ตัวนะ
ตลาดยังยังเช้าอยู่นะครับ จะโดนวัวเตะไหมเนี่ย ตลาดยังเช้ามืดอยู่เลยนะครับ ยังเช้ามืดอยู่นะครับ พอสว่างกว่านี้หน่อยนึงนะครับผม
เอาเอาเอาแปดร้อยแล้วพี่
มามันหุดหมดแล้วครับจังสิเอาไปเบิดซึ่งโตเป็นสองโต
ไว้เบี้ยเล็กตัว
อีหมันเก้าตัวหนึ่งเพิ่นกับงัวแม่สาวขอข้างๆเฮียนเพิ่นล่ะตัวหนึ่ง
อันนี้ห้องราคาเท่าไหร่ครับ ห้องราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสี่
สามสี่เนาะสูงประมาณจักเซนครับ
บ่จัก
ครับผม มาจากไสครับ มาจากไสก่อน
ไข่เสียบ
อ๋อครับพอดีผมทำช่องเอ่อถ่ายทอดช่อง YouTube ครับ สามสี่ครับสามสี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้สวยครับ
สุดเลยปลาครับปลาปลาปลาเอารถสุดเลยปลาไป
ตัวนี้ขายหลายบันไดก็ครับ
ปลาสามหกขายบัตร
สามหกอ๋อพอดีผมมานำเสนอทางช่อง YouTube ครับ พอดีผมนำเสนอทางช่อง YouTube มีคนที่เขาสนใจตลาด
เออช่อง
ควายครับผม สามหก สูงเท่าใดครับเนี่ย สูงประมาณเท่าใด
กาสีประมาณจัก สี่ ร้อยกว่าคนอยู่อ่ะร้อย
สามหก สามหมื่นหกเนาะ
เออประมาณ
อ๋อครับผม
ไล่ไปเลย ไล่ทางมันถึงตีนตีนไม่ไล่ดอก สี่พัน
สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้เราก็มาตลาดนัดโคกระบือชมพูบุตร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สาม วันเสาร์ เดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ เราจะมาดูราคา ตลาดนัดโคกระบือกันนะครับว่าเขาซื้อขาย กันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเพิ่งจะตีสี่หน่อยๆนะครับผม เราไปดูกันเลย